ถ้าดูช่วงเวลาถามว่าถ้าจะทำไปสู่การเลือกตั้งตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็คือว่าปกติถ้าหากว่ามีการยุบสภานะครับการเลือกตั้งเนี่ยต้องจัดภายใน60วันโอกาสยุบสภาอาจจะเป็นไปปลาย quarter 1หรือต้นไตรมาส2ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest วันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ ผู้มาลายเช่นเคยนะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนำเสนอเรื่องของความรู้การเงินและก็การลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆของประเทศนะครับนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องของการลงทุนในวันนี้ขออนุญาตโปรโมทสักนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจและต้องการอยากทราบข้อมูลข่าวสารแบบรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนข่าวต่างประเทศรวมไปถึงข่าวการเมืองร้อนๆด้วยนะครับก็สามารถกดติดตามในทุกๆช่องทางผ่านโซเชียลมีเดียของสำนักข่าว InfoQuest ได้เลยนะครับและสัปดาห์นี้ครับก็จะขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับไปเกาะติดกับอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับนั่นก็คือปัจจัยเรื่องของการเมืองในบ้านเรานั่นเองนะครับหลังจากที่เกิดสัญญาณความร้อนระอุมาอีกครั้งนะครับในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับถึงกระแสการยุบสภานะครับตลอดจนการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งครั้งใหม่โดยมีชนวนเรื่องของความขัดแย้งภายในของรัฐบาลทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นสัญญาณของหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยได้มีการนำเสนอชื่อแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีคนถัดไปด้วยนะครับแต่ทว่าในเดือนตุลาคมนี้เราจะเริ่มมองเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเรื่องของความมั่นคงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและน้ำหนักความเสี่ยงเรื่องของปัจจัยการเมืองในประเทศจะมีผลกระทบต่อบรรยากาศการลงทุนในมิติไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไขคำตอบในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับกับนักวิเคราะห์แถวหน้าขอต้อนรับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสครับสวัสดีครับพี่เทิดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตมาคุยเรื่องของการเมืองร้อนๆกันหน่อยครับพี่เทิดอยากให้ประเมินนิดนึงครับว่าสถานการณ์วันนี้ของการเมืองในบ้านเราเนี่ยร้อนระอุมากน้อยขนาดไหนฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นสัญญาณเรื่องของการยุบสภาเกิดขึ้นตรงนี้ในมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าการยุบสภาของรัฐบาลในชุดนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับพี่สัญญาณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์การเมืองอะไรแบบเข้มข้นอะไรประมาณนั้นนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
เราก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ดูผลกระทบนะครับเราเล็งไปที่ตัวตลาดหุ้นเป็นหลักนะครับทีนี้
ครับ
เท่าที่ประเมินภาพถ้ามองในมุมแบบนี้นะครับเราก็มองว่า
อืม
ถ้าดูอายุรัฐบาลนะครับจริงๆถ้านับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยนะครับก็กินเวลามา7ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี57ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะครับเวลาใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำนาจนานๆนะครับแล้วก็บริหารประเทศเป็นเวลานานเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นรัฐบาลปกติเนี่ย3 ปี4ปีเนี่ยก็จะเริ่มมีกระแสนะครับเริ่มมี
อืม ครับ
action ต่างๆนะครับที่มาจากกลุ่มต่างๆนะครับพอใจบ้างไม่พอใจบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการที่อยู่มาถึงขนาด7ปีตรงนี้เนี่ย
อืม
ลักษณะของกระแสต่างๆพวกนี้เนี่ยบางคนก็เกิดความเบื่อหน่ายบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วจริงๆถ้าหากว่า มองภาพที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็ต้องบอกว่ารัฐบาลนี้นะครับก็ผ่านเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมาหลายเรื่องนะครับเอาแค่ล่าสุดเนี่ยอย่างโควิดนะครับเราก็เจออยู่กับโควิดตรงนี้มาเนี่ยเกือบ2ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเลยที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเยอะๆนะครับแล้วเศรษฐกิจเราก็เป็นอะไรที่ ทรุดนะครับมีปัญหาเรื่องปากท้องบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นกระแสนะครับที่เข้ามาตอนนี้เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่า pressure ที่เข้ามารัฐบาลเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ pressure อันหนึ่งเนี่ยมันมาตามอายุนะครับก็คือมาตามเวลาที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ
อืม <coughs> ครับ อืม
อันที่2เนี่ย มันเป็นเรื่องของกระแสภายนอกด้วยนะครับพอเวลานานปุ๊บแล้วบังเอิญว่าช่วงนี้มีปัญหานะครับแล้วปัญหาเนี่ยมันไปกระทบเรื่องปากท้องเนี่ยมันก็เลยเกิดกระแสภายนอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับทีนี้อีก part หนึ่งนะครับคงเป็นเรื่องของตัวกระแสนะครับที่เกิดขึ้นนะครับภายในสภานะครับซึ่งเรามองว่า
อืม
มันก็ส่งสัญญาณนะครับที่มีความรอยร้าวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆก็เหมือนกันนะฮะเวลาเราทำงานร่วมกับคนหมู่มากหลายๆคนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทุกคนเนี่ยจะรักใคร่สามัคคีปองดองกันตั้งแต่ต้นยันจบนะครับบางทีมันก็จะมีอะไรที่ระหองระแหงกันบ้างนะครับบางทีโอเคเป้าหมายเดียวกันวิธีไม่เหมือนกันมันก็เกิดรอยแยกขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อทำงานมาสักระยะหนึ่งนะครับพวกรอยแยกต่างๆเนี่ยมันก็ปรากฏชัดเจนมากขึ้นนะครับสัญญาณที่เราเห็นได้ล่าสุดเนี่ยก็คงเป็นช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับในรอบที่ผ่านมานะครับจริงๆเนี่ยเราก็วัดคะแนนเสียงทุกรอบนะ
ครับ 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 อืม
ครับตั้งแต่อภิปรายรอบที่1รอบที่2รอบล่าสุดเป็นรอบที่3ใช่ไหมครับรอบ1รอบ2เนี่ยถ้าดูคะแนนเสียงที่ไว้วางใจนะยังมากกว่ารอบที่3อีกอันนี้ผมหมายถึงตัวท่านนายกนะครับซึ่งจริงๆก็น่าคิดไหมก็น่าคิดนะเพราะว่าช่วงต้นๆนะครับช่วงครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคะแนนเสียงนะครับระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลนะครับกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปริ่มน้ำมากเลยนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยคะแนนเสียงมากกว่านะครับแต่รอบสุดท้ายเนี่ยเราเห็นตัว
อืม
คะแนนเสียงนะครับฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เยอะกว่านะครับหรือว่าเพิ่มมากกว่าฝ่ายค้านเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าคะแนนเสียงที่ท่านนายกได้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ดูต่ำกว่า2ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณประการหนึ่งนะครับพอจบเรื่องอภิปรายเสร็จปุ๊บนะครับก็มีของเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับก็มีการ ปลดรัฐมนตรี2ตำแหน่งนะครับในโควต้าของพลังประชารัฐออกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันก็เป็นสัญญาณนะครับทีนี้ถามว่า แล้วมันมีอะไรที่บ่งชี้นะครับหรืออาจจะนำไปสู่การเลือกตั้งไหมผมมองว่าในเชิงกลไกอันนี้คือ part แรกเนี่ยเป็นเรื่องของ แรงกดดันต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นตามช่วงเวลาอะไรก็ว่าไปนะครับอีกขาหนึ่งนะครับเราเห็นภาพอะไรนะครับเราก็เห็นภาพว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมครับซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญนะครับรอบล่าสุดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นแก้ไขบางมาตรานะครับซึ่งมาตราที่แก้ไขเนี่ยเป็นมาตราที่ว่าด้วยการเลือกตั้ง นะครับพูดง่ายๆว่า เราเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งนะครับจากระบบ จัดสรรปันส่วนผสมนะครับใช้บัตรใบเดียวนะครับแล้วก็มีกลไกในการคำนวณคะแนนอะไรกันที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับก็เปลี่ยนกลับไปใช้ ระบบเดิมนะครับก็คือมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับปาร์ตี้ลิสต์ใบหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกตั้งระบบเขตอีกใบหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อแก้กลับไปแล้วนะครับเขาก็มองกันว่า พรรคการเมืองนะครับที่อย่างรากลึกนะครับแล้วก็มีขนาดพรรคที่ใหญ่นะครับมีคะแนนนิยมเครื่องเยอะเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบนั่นคือส่วนใหญ่พรรคกลางพรรคใหญ่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น พอแก้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็มองกันว่า step ต่อไปนะครับก็คงเป็นเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขนะครับพวกกฎหมายลูกต่างๆนะครับให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีความพร้อมนะครับในการที่จะจัดการเลือกตั้งได้ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่า มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนนะครับเท่าที่ประเมินคร่าวๆนะครับก็คือว่าตอนนี้ร่างเสร็จนะครับรัฐธรรมนูญนะครับที่แก้ไขเสร็จนะครับก็ท่านนายกก็มีการนำขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อในหลวงโปรดเกล้าลงมานะครับก็ถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนะครับมีผลบังคับใช้นะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นช่วงเดือนนี้เดือนหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ process ในการที่จะต้องเดินไปข้างหน้าเนี่ยก็คือการแก้ไขเรื่องกฎระเบียบต่างๆในการเลือกตั้งนะครับอาจจะใช้3เดือน4เดือนนะครับอันนี้ผมไม่รู้แน่นะครับว่าใช้เท่าไหร่นะครับสมมุติว่า3เดือน4เดือนนะครับมันก็กินไปถึงต้นปีแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งอีกเซตหนึ่งนะครับคือการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะครับก็คงมีต้องดำเนิน process ตรงนี้เนี่ยไปสักระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคำนวณแบบหลวมๆนะครับผมคิดว่าก็เป็นไปได้นะครับว่า การเลือกตั้งนะครับจะมีความพร้อมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับประมาณ กลางปีหน้านะครับทีนี้ถ้าสมมติกลางปีหน้าเลือกตั้งนะครับอันนี้ไม่ได้แปลว่าต้องเลือกตั้งวันนั้นนะใช้คำว่ามันพร้อมนะครับต่อการที่เลือกตั้งในระบบใหม่เนี่ยผมว่าประมาณสักกลางปีหน้านะครับนั้นก็ถ้าดูช่วงเวลาถามว่าถ้าจะทำไปสู่การเลือกตั้งตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับก็คือว่าปกติถ้าหากว่ามีการยุบสภานะครับการเลือกตั้งเนี่ยต้องจัดภายใน60วัน
อืม อืม
ถูกไหมครับก็ work back กลับมานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสยุบสภาอาจจะเป็นไปปลาย
ครับ
quarter 1หรือต้นไตรมาส2ก็ได้
อืม
ถูกไหมฮะหรือนะครับโอเคถ้าอีกเคสหนึ่งคือถ้าอายุสภาหมดลงนะครับสมมุติว่าอยู่จนครบเลยนะครับอันนั้นเลือกตั้งภายใน45วันแต่กว่าจะครบนี่ก็นู่นครับปี66นะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงให้กรอบตรงนี้นะครับก็คงจะตอบคำถามว่าเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่ตรงนั้นเนี่ยมีไหมนะครับก็
ครับ
อย่างที่ไล่มาตั้งแต่ต้นนะครับมีทั้งเรื่องของอายุ รัฐบาลที่ทำงานมายาวนานนะครับมีทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วพอภายในเรื่องพรรคการเมืองก็มีทำงานไม่ได้กันนานๆก็เกิดรอยแยกรอยร้าวนะครับก็เป็นธรรมดานะครับทีนี้อันนี้ก็คือเซตหนึ่งอันนี้เป็นเหตุปัจจัยนะครับก็ถามว่าเมื่อไหร่นะครับก็ผมตอบไม่ได้นะครับว่าเมื่อไหร่เพียงแต่ว่าถ้าไล่ไปเนี่ยกรอบความพร้อมนะครับว่าจะทำได้เมื่อไหร่เนี่ยผมก็อธิบายฟังอย่างเมื่อสักครู่ครับ
ครับ ครับอย่างนี้ถ้าในมุมของปัจจัยล่ะครับพี่เทิดน้ำหนักต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยล่ะครับในมุมมองของนักวิเคราะห์เองเนี่ยมองเป็น scenario ไหมครับพี่เทิดว่าในกรณียุบสภาเนี่ยมันจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างหรือว่าถ้าครบวาระแล้วมีการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยในมิติไหนบ้างครับตรงนี้อยากให้พี่เทิดประเมินสถานการณ์ตรงนี้นิดนึงครับว่าอยากให้นักลงทุนได้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ จริงเชื่อไหมครับในแต่ละเหตุแต่ละปัจจัยที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการเมืองเนี่ย
ครับ
ผลกระทบที่มากับตัวตลาดหุ้นหรือเศรษฐกิจเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละช่วงเวลามากกว่านะครับว่าสภาพแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยมันสภาพแวดล้อมในทางเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันอยู่ในขาขึ้นนะครับและการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องของในระบบธรรมดาเนี่ยผมว่าบางทีตลาดอาจจะไม่ได้ตอบสนองเชิงลบอะไรเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าสเกตเศรษฐกิจนะครับมันอยู่ในภาวะที่อ่อนแอนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่จำเป็นต้องมีคนที่ดูแลอย่างใกล้ชิดจำเป็นต้องมีมาตรการในการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้นนะครับผมว่ามันก็จะส่งผลกระทบเนี่ยที่มากกว่านะครับหรือถ้าหากว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เป็นไปตามระบบเนี่ยผลกระทบในเชิงลบมันก็จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพตรงนี้นะครับสมมุติไปเกิดในปีหน้านะเรื่องการเปลี่ยนแปลงซึ่งออกตัวอีกครั้งหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับ อืม อ่าครับ ครับ
สมมุติเกิดขึ้นในปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ยถ้ามองเศรษฐกิจเรามองยังไงนะครับเราก็มองกันว่ามันเป็นช่วงของการที่เราฟื้นตัวนะครับจากภาวะล็อกดาวน์ซึ่งเกิดจากโควิด มานานเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นช่วงการเริ่มต้นฟื้นตัวนะครับทุกคนก็มองตรงกันหมดนะครับว่าไตรมาสที่3ปีนี้นะครับมันน่าจะเป็นจุด
ครับ อืม
bottom ในเชิงเศรษฐกิจนะครับรวมถึง earning บริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับก็น่าจะเห็น bottom เนี่ยในช่วง quarter 3นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสที่4นะครับต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้ามันเป็นเรื่องของการที่ฟื้นตัว
ครับ อืม
นะครับอย่างที่เอเซีย พลัสเราบอกว่าทีมการลงทุนเราบอกว่าช่วงนี้เราใช้คำว่า restart นะครับทำไมต้อง
อืม
restart เพราะว่า
ครับ
เราจอดเครื่องมานานเกือบ2ปี นะครับเพราะฉะนั้นในการที่ต้อง restart ใหม่เนี่ยมันก็มีกระบวนการของมันนะครับแล้วมันก็มีปัจจัยต่างๆที่ต้องใช้นะครับแล้วมันก็มีรูปแบบของมันที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะฉะนั้นพอผ่านไปถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็คิดว่า ถ้ามองภาพต่อไปปีหน้ามันคือเรื่องการฟื้นตัวนะครับโดยที่หากว่ามองภาพใหญ่นะครับในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ถ้าดู consensus นะครับที่สำนักต่างๆทำกันและบูมเบิร์กเขา survey มาเนี่ย คาดการณ์ว่าปีหน้านะครับ ตัว GDP growth นะครับน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 4% นะครับแล้วก็ถ้ามอง
อืม
EPS growth บริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับเราคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 8-10% นะครับเพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นอะไรที่ กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวนะครับถ้าช่วงฟื้นตัวเนี่ยในช่วงต้นนะครับมีการเตรียมโครงสร้างที่ดีนะครับหรือว่ามีการเตรียมแผนที่ดีไว้แล้วนะครับมีเรื่องของมาตรการต่างๆไว้ครบแล้วเนี่ยนะครับถ้าไปถึงการเปลี่ยนแปลงการเมืองในช่วงนั้นนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงตามระบบคือมีการยุบสภาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมมองว่าภาพที่มันจะเกิดผลกระทบเนี่ยก็คงจะไม่มากอะไร นะครับแต่ถ้าหากว่าเกิดฟลุกขึ้นมาในทางที่ไม่ดีเราไปโดนโควิดเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วเศรษฐกิจเราฟุบแล้วต้องไปเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองช่วงนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่สร้างผลกระทบในเชิงลบที่เพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ ครับ
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นมันคืออะไรก็คือเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ฟื้นตัวก็ได้
อืมครับ
ถ้ายังไม่ฟื้นตัวนะครับแล้วเรามีโควิดมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยมันจะกลายเป็น3
อืม
factor ที่เป็นทางลบจะเข้ามาเป็นแรงกดดัน
ด้วยกระบวนการด้วย timing ก็น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในปีหน้าซะเป็นส่วนใหญ่ถูกต้องไหมพี่เทิดไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรในช่วงที่เหลือของปีนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ไม่ควรหรอกครับผมคิดว่า
<chuckles> ครับ
ถ้ามาเซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้ผมมองว่า
อืม
มันจะลบมากกว่าแล้วก็ไอ้ความพร้อมในการที่จะต้องเตรียมการเตรียมตัวเนี่ยก็ยังมีไม่มากพอซึ่งถ้ามาเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ยังไม่มีความพร้อมอะไรนะครับผมว่า
อืมครับ อืม อืม
ก็จะเหนื่อยมากขึ้น
อืมครับผมโอเคงั้นผมขอต่อเรื่องในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนิดนึงอย่างพี่เทิดบอกว่าตัวภาวะเศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ยก็จะเริ่มกลับเข้าสู่ทิศทางขาขึ้นแล้วก็ไตรมาส3เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดแต่ว่าตอนนี้เองดูเหมือนว่าจะมีความกังวลเรื่องของตัวทิศทางราคาน้ำมันที่กลับมาดีดตัวขึ้นค่อนข้างอย่างร้อนแรงอีกรอบแล้วก็เรื่องของภาวะ stagflation ด้วยที่คนกังวลว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ศักยภาพของผู้บริโภคเนี่ยจะลดน้อยถอยลงครับพี่เทิดตรงนี้เรามองความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจไทยในระยะสั้นๆมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่
ครับ ครับจริงๆตัวน้ำมันนะครับหรือว่าราคา commodity เนี่ย
ครับ
ก็คงต้องแยกกันนะครับคือถ้ามองในเชิงตลาดหุ้นเนี่ยถามว่าราคา commodity ขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นดีไหมก็ตอบว่าดี
ดี ครับใช่
นะครับเหตุผลเพราะว่าโครงสร้างตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมากกว่า1ใน3นะครับมันเป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับพวก
อืม
commodity
ครับ
นะครับมีทั้งเหล็กมีทั้ง soft commodity มีทั้งน้ำมันมีทั้งปิโตรเคมีพวกนี้ถ้าดูในเชิงโครงสร้างนะมันมากกว่า1ใน3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาพวกนี้ขึ้นนะครับ1ใน3ของตลาดเนี่ยก็ขึ้นไปด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นภาพในช่วงไตรมาส1กับ2นั่นแหละนะครับอันนั้นเป็นช่วงที่ราคา commodity ขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยทำได้ไตรมาสหนึ่ง 260,000 กว่าล้านต่อเนื่องกัน2ไตรมาสนะครับซึ่งผมว่าหายากนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกกันนะครับถ้าบอกว่าในเชิงตลาดหุ้นเนี่ยพวกนี้ขึ้นดีไหมก็ตอบได้ว่าดีนะครับแต่ถ้าหากว่ากับภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยดีไหมก็ตอบได้ว่าไม่ค่อยดีนะครับเหตุเพราะว่านะครับเพราะว่าถ้าราคาสินค้าประเภทนี้ขึ้นเนี่ยนะครับมันก็นำไปสู่เงินเฟ้อนะครับซึ่งเงินเฟ้อมันมี2ลักษณะใช่ไหมครับลักษณะแรกคือเป็น
ใช่ ครับ
cost push นะครับคือราคาต้นทุนเนี่ยขยับสูงขึ้นแล้วก็ไปดันราคาขายให้สูงขึ้น
อืม
นะครับอีกขาหนึ่งคือ
ครับ
demand pull นะครับถ้าเป็น stagflation นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากเรื่อง cost push เป็นหลัก
อืม
นะครับก็คือราคาสินค้าขึ้นตามต้นทุนของมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับทีนี้ ถามว่า คนมีกำลังซื้อไหม ถ้าเป็น cost push
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น demand pull มันเกิดจากการที่คนมีกำลังซื้อเยอะๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดันราคาเกิด demand ขึ้นแล้วก็ดันราคาสินค้าให้สูงนะครับเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยไอ้ที่เราจะกังวลกันเนี่ยก็คือภาพตรงนี้มากกว่านะครับแต่ทีนี้ถามว่าราคาสินค้าหรือ
ครับ
inflation ที่มันขึ้นตอนนี้อันนี้มาจากพวกราคาน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
มันมาจากไหนนะครับผมเชื่อว่ามันเป็น demand pull นะครับมันไอ้ที่ demand pull ก็เป็นเพราะว่ามันมาจาก demand ที่เกิดจากการฟื้นตัวของภาพรวมเศรษฐกิจนะครับเห็นได้ชัดว่าราคาพวกถ่านหินราคาน้ำมันพวกนี้นะครับมันเกิดจาก demand ที่มันสูงขึ้นขณะที่ตัว supply เนี่ยมันถูกควบคุมนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นถ่านหินเนี่ยนะครับมันถูกควบคุมด้วยนโยบายเรื่องพลังงานสะอาดส่วนหนึ่งนะครับอีกขาหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของโควิดซึ่งทำให้เหมืองเนี่ยมันทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับอีกขาหนึ่งที่ต่อเนื่องตอนนี้คือเป็นช่วงฤดูฝนนะครับที่ทำให้การผลิตไอ้พวกถ่านหินเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ supply มันถูกครับแต่ว่า demand เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตาม demand ไอ้ตัวเศรษฐกิจถูกไหมฮะนะครับทีนี้เนี่ย มีอุปสรรคไหมในอนาคตก็อาจจะมีได้นะครับมีได้ในแง่ไหนในแง่ที่ว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นภาพตอนนี้นะครับแล้วถ้าราคายังสูงต่อเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่นำมาซึ่งตัวเงินเฟ้อนะครับเวลาเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับไอ้การเดินนโยบายทางการเงินเนี่ยตอนนี้เราใช้ผ่อนคลายแบบเต็มที่นะครับดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
0.5 เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เจออุปสรรคก็ได้ นะครับอาจจำเป็นต้องมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งถ้าขึ้นเร็วเกินไปเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวในทางเศรษฐกิจนะครับเพราะนั้นก็คงจะ ลำดับผลกระทบให้ไปตามเนี่ยครับ
อืมครับผมโอเคอย่างนี้ในภาวะสั้นๆเองก็ยังไม่น่ากังวลถูกต้องไหมครับพี่เทิดในภาวะที่คนกังวล
ครับถ้าในระยะสั้นผมมองว่ายังไม่ใช่เป็นประเด็นที่น่ากังวลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าถึงจุดหนึ่งนะครับ
อืม
บางประเภทเนี่ยถ้า supply มันคลี่คลายนะครับแล้วเริ่มผลิตออกมาได้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติของอะไรที่ราคามันวิ่งสูงเกินไปนะครับมันก็อาจจะเป็นอะไรที่กลับลงมานะครับแต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่มันเหมือนกับว่า demand เข้ามา เร็วๆมากๆนะครับแล้ว supply มันตามไม่ทันมันก็เลยไปดันให้ราคาขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแบบระยะยาวนะครับน่าจะเป็นแค่สักช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นครับ
อ่าครับ อืม อืมครับผมโอเคงั้นผมต่อเนื่องในเรื่องของภาวะตลาดหุ้นเลยครับอย่างที่พี่เทิดเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ครับว่าในปีหน้าเองดูเหมือนว่าทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นขาขึ้นตรงนี้ทางเอเซีย
ครับ
พลัสมีการประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยไว้ upside ไว้ขนาดไหนบ้างฮะมีโอกาสที่จะทุบสถิติสูงสุดใหม่ครั้งได้ขนาดไหนและกลยุทธ์ในการสะสมหุ้นเนี่ยพี่เทิดมองว่าสะสมหุ้นแบบไหนที่ข้ามช็อตไปเลยครับสะสมได้กำไรใน upside ในปีหน้าได้เลย
ครับก็จริงๆถ้ามอง target ของตัวตลาดหุ้นนะครับปีนี้เนี่ยนะครับเอเซีย
ครับ
พลัสเรา pricing มาตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วถึงตอนนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ
อืม ครับ
เราให้ target เดียวเลยของปีนี้ 64 นะครับที่ 1,670 จุด
ครับ
นะครับเราก็คงแบบนี้มาตลอดถึงตอนนี้คิดว่าคงได้ไหม ผมเชื่อมีความเป็นไปได้มากนะครับที่จะวิ่งไปตรงนั้นนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ภาพช่วง quarter 4ช่วงปลายปีเนี่ยผมก็เชื่อว่าตลาดน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้บนสมมติฐานว่าเราไม่ต้องเจอล็อกดาวน์ใหม่ไม่ต้องเจอโควิดที่ระบาดแรงๆกิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยมันควรจะกลับมาได้นะครับถ้าอยู่บนสมมติฐานเนี่ยผมว่า
อืม ครับ
1,670 เป็นไปได้นะครับส่วน target ปีหน้านะครับอย่างที่บอกตอนต้นว่าเราคาดการณ์นะครับ EPS growth บริษัทจดทะเบียนเนี่ย 8-10% นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยคงที่นะครับที่ 0.5% นะครับถ้าอยู่ในกรอบที่เราคิดตามนี้เนี่ย target ตลาดนะครับยังไม่ new high นะครับจะได้ประมาณสัก 1,816 จุด ในปีหน้าครับ
อืมครับผมโอเคมีหุ้นแนะนำสะสมไหมครับพี่เทิด
ครับจริงๆถ้าหากว่ามองหุ้นสะสมเนี่ยธีมของเราที่เราทำรถโชว์ตอนนี้เนี่ยเราใช้ธีมว่า restart นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่วิ่งไปกับการกลับมาเติบโตใหม่นะครับกลับมา restart ใหม่ของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย
ครับ
sector พวกนี้จะมาได้นะครับอย่างเช่นอะไรนะครับพวกสถาบันการเงินแบงค์นะครับหรือแม้กระทั่ง non-bank อันนี้ผมว่ายังไปได้อยู่นะครับเพราะ sector นี้เนี่ยมันมีความถูกที่เป็นตัวประกันอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
ราคา pricing มันถูกเพียงแต่ว่ามันเจออุปสรรคบางอย่างนะครับซึ่งถ้าหากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยอุปสรรคมันจะค่อยๆหายไปราคาก็จะ perform ได้นะครับกลุ่มที่มากับเรื่องการบริโภคภายในประเทศนะครับผมมองว่าพวกค้าปลีกนะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่มี
ครับ
ศักยภาพนะครับแล้วราคาหุ้นค้าปลีกบ้านเราเนี่ยถูก laggard มา2ปีแล้วนะครับแล้ว earning ก็เป็นอะไรที่อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่เนี่ยมา2ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นณจุดหนึ่งที่เศรษฐกิจฟื้นนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาด้วยนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นหุ้นประเภทที่ดูแล้วเนี่ยมันมีพวกS curve ใหม่ๆนะครับหรือว่ามีแพลตฟอร์มธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามานะครับแล้วก็สร้างการเติบโตพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นรวมที่ไปได้เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งหุ้นพวก commodity บางประเภทนะครับผมว่าก็มีโอกาสที่จะขยับตัวสูงขึ้นได้ครับ
โอเคได้ครับน่าจะครบถ้วนครับและนี่ก็เป็นหลากหลายมุมมองนะครับผ่านการวิเคราะห์นะครับจากนักวิเคราะห์แถวหน้าของเรานะครับคุณเทิดศักดิ์
ครับ
ทวีธีระธรรมจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัสนะครับก็อย่างที่คุณเทิดศักดิ์ได้กล่าวไว้นะครับว่าในปีหน้าเองยังมองเห็นถึงโอกาสที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับจะไต่ระดับทะลุ 1,800 จุดได้อีกครั้งนะครับแม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะยังมีความเสี่ยงที่รุมเร้าอยู่รอบด้านก็ตามนะครับแต่โอกาสก็ย่อมมาพร้อมกับคนที่เตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับฉะนั้นการติดตามข้อมูลข่าวสารแบบใกล้ชิดเรียนรู้เรื่องของการลงทุนยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยหรือนักลงทุนทุกๆท่านประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยจากตลาดหุ้นอย่างที่ตั้งใจกันเอาไว้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เทิดศักดิ์เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องของการเมืองและก็บรรยากาศการลงทุนภาวะตลาดหุ้นไทยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับและคลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปเรียนรู้การลงทุนในรูปแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ยังไงผมสองคนผมชัยรัตน์ พุ่มมาลากับพี่เทิดศักดิ์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ